คลิปที่สามนะครับเป็น แสดงตัวอย่างการบันทึกภาพลง thumb drive นะครับหรือว่า flash drive ที่เราเรียกกัน นี่นะฮะ flash drive นะครับตำแหน่งที่เสียบก็จะอยู่บริเวณเดียวกับเมาส์นะฮะเป็น ยู เอส บี นะครับเสียบเข้าไป เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบนิดนึงก่อน ครับปึ๊บเสียบเข้าไป ดูสังเกตด้านที่ดีนะฮะเอาด้านนี้ขึ้นนะครับด้านเรียบๆเนี่ยขึ้น ครับ เข้าไปปึ๊บ นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ เล่นที่เมาส์นะฮะใช้เมาส์กดคลิกขวาเช่นเดิมนะครับหลังจากนั้นไปที่ไหนฮะไป ที่ main menu ครับ เข้า main menu เมนูหลักนะฮะแล้วก็ไปที่ backup นะครับในการบันทึก นะครับก็จะมีเมนูใหม่เกิดขึ้นนะครับด้านขวา ก็จะเป็นลักษณะเป็นวันที่ที่ต้องการเริ่มบันทึกนะครับ start time เริ่มแต่วันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ end time ก็คือไปเวลาวันเวลาในการที่จะสิ้นสุดในการบันทึกภาพ นะครับจากตัวอย่างเนี่ยเขาก็วันที่สี่เดือนสี่ก็คือวันนี้นะฮะ เวลาเราตั้งในการค้นหาตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะครับหยุดเวลาในการค้นหาภาพว่ามีการบันทึกไว้เท่าไหร่ก็คือ วันนี้เช่นกันแต่ว่าช่วงเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที ห้าสิบเก้าวินาทีนะครับกล้องที่ต้องการค้นหาทั้งหมดเลยค้นหาทั้งหมดทั้งสี่กล้องนะครับ โอเคหลังจากนั้น ทำไงครับ เมื่อเราตั้งวันเวลาต่างๆตามต้องการแล้วเรากด search นะครับค้นหาอีกที สังเกตนะฮะก็จะมีข้อมูลปรากฏขึ้น นะครับเยอะเลย นะครับ ปรากฏตามนี้ก็เป็นลักษณะของช่องช่องหนึ่งช่องสองช่องสาม อ่ะเราหดนี้ไปหน่อยนะครับ โหลดภาพไปไทม์ไลน์ก็จะกว้างขึ้นมานะครับก็จะเป็นเรื่องของช่วงวันเวลาที่ทำการบันทึกนะครับส่วนเลขนี่ก็เป็นเลขช่อง นะครับ เลขช่องที่ที่ต้องการมีช่องหนึ่งช่องสองช่องสาม เพราะเราเลือกทุกกล้องอะนะฮะมันก็เลยค่อนข้างจะเยอะ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการค้นหาเฉพาะกล้องเนี่ยอันนี้เรา exit ออกไปก่อน อ่าเอาใหม่ก็คือค้นหาใหม่ก็ได้ครับ ก็ตอนนี้เราบันทึกเฉพาะแค่กล้องเดียวใช่ไหมฮะเฉพาะกล้องสองแล้วก็ติ๊กตรงนี้ออกนะครับแล้วก็มาเลือกช่องสอง นะครับแล้วก็ลองค้นหาอีกทีหนึ่ง นะครับสิ่งที่ปรากฏก็คือใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะ ก็จะมีเฉพาะข้อมูลเฉพาะของกล้องสองนะครับวันเวลาที่เราต้องการ นะครับอันนี้มีทั้งหมดสี่ไฟล์ การ backup เราสามารถ back backup ได้ทั้งหมดทีเดียวสี่ไฟล์เลยก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเรา ไฟล์ยิ่งเยอะก็ใช้เวลาในการ backup นานแล้วก็ขนาดของไฟล์ก็จะใหญ่ นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเช่นผมจะ backup เฉพาะในช่วง ในช่วงเวลาสุดท้ายนี้แล้วกันนะฮะช่องช่วงบนเราไม่เอาแล้วช่วงเวลาล่าสุด นะครับ โอ้ล่าสุดก็ตัวบนนะฮะล่าสุดตัวบน นะครับติ๊กหนึ่งไฟล์นะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการ backup นะครับก็มาที่เมนู กด backup นี่นะครับ พอกด backup ปุ๊บ มีสัญลักษณ์นาฬิกาทรายนะครับ ก็เมนูจะเปลี่ยนหน้าใหม่นะครับเป็นมาหน้าเป็น เป็นจะบอกว่า บอกรายละเอียดนะฮะว่าเขาเจอ ยู เอส บี หนึ่งนะครับ บันทึกอยู่ลง ยู เอส บี หนึ่งนะครับลักษณะไฟล์เป็น เอ วี ไอ ก็คือสามารถเล่นบน Windows Media Player ได้เลย นะครับ ขนาด สตาร์ทวันเวลาตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงนี้นะครับจำนวนทั้งหมดหนึ่งไฟล์ หนึ่งข้อมูลนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็ทำการสตาร์ทเลย นะครับอันนี้เป็นขนาดข้อมูล ของไฟล์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด จิกะไบต์นะฮะ จิกะบิตนะครับส่วนไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวเลขของ ทำได้ที่มีข้อมีพื้นที่ว่างเหลืออยู่นะครับสังเกตก็คือ เราจะบันทึก ศูนย์จุดหนึ่ง มีพื้นที่ว่าง สามจุดห้า ก็ถือว่าพอนะครับแล้วก็ทำการสตาร์ทเลย นะครับกดสตาร์ทปึ้ม นะครับ สัญลักษณ์นาฬิกาทรายเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ไปดูที่แถบเปอร์เซ็นต์ บอกว่า มีการบันทึก แล้วเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าไฟล์ยิ่งใหญ่ ขนาดใหญ่เวลาในการบันทึกก็จะนาน ถ้าไฟล์ขนาดเล็กเวลาในการบันทึกก็จะใช้เวลาน้อยนะฮะ นะครับสังเกตอันนี้เป็นไฟล์ขนาดเล็กนะครับเปอร์เซ็นต์ในการบันทึกก็เลยจะเร็ว นะครับตอนนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สามสิบเจ็ด รอจนถึงบันทึก แล้วเสร็จก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราดูนะฮะว่าครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะเกิดภาพยังไงบ้าง นะอันนี้ไฟล์แค่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด จิกนะฮะก็เมกกว่าๆนะ หนึ่งจุดสอง เมกใช่ไหมใช้ระยะเวลาก็ค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นแนะนำในการ backup เนี่ยควรจะ อย่าไป backup ไฟล์ขนาดใหญ่มากนะฮะเพราะว่าจะใช้ระยะเวลาในการบันทึกนั้นนาน มากๆเลยทีเดียว นะครับ นี่นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ